ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับโฟกัสในเกม Identity V กันอีกแล้ว นี่ วันนี้โฟกัสจะมาเล่นนักบวชหญิง ใน skin อันโคใน8v2 กันนั่นเองนี่ skin ก็แบบเป็นชุดดำแล้วก็มีขนนกติดอยู่ที่หัวมา เดี๋ยวเราเอา perk เอาสายจุกไปแล้วก็ ประมาณนี้ โอเคกดกันแล้วมา โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็โหลดเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วมา เอาล่ะ ถึงเวลาละมา เดี๋ยวตรงนี้มีกล่องขอเปิดกล่องก่อน สวัสดีแถวนี้มีในกล่องนี้มีอะไรหรือเปล่าอุ้ยสมถุง เจอสมถุง สมถุงตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรอ่ะ ได้ไหมมายากลมา อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น เฮ้ยอีกตัวหนึ่งตัวอะไร เฮ้ยอีกตัวหนึ่งแจ็คโอเค อีกตัวหนึ่งแจ็คอีกตัวหนึ่งแจ็คมาปั่นเครื่องนี้สิ โอ้โหปั่นช้ามาก มา ตอนนี้เราต้องรีบปั่นแล้วเพราะเพื่อนเจ็บกันแบบ โคตรเยอะ เดี๋ยว เปิดประตูผีออนไลน์ดีกว่ามา เฮ้ยเปิดไม่ได้ ตรงนี้ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะเปิดประตูผีมี ตรงนั้นมา รับด้วย รับหน่อย รับแล้ว1 EA มา ยุบ โอเค ช่วยกับหมอหมอนี่ปั่นกับหมอ ตอนนี้มีคนเจ็บอยู่ทั้งหมด3คน3คน แล้วก็ล้ม1คนเฮ้ย เจ๊กอยู่นี่ เจ๊กอยู่นี่เจ๊กอยู่นี่แล้วก็ มาช่วยเพื่อนกันดีกว่า คราวนี้แหละมานี่มานี่เจ๊ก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  ชุบ อุ้ยโดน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 เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูชุบ ประตูผี ประตูผี มีคนมาช่วยมีคนไปช่วยมาเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ นี่นี่นี่เดี๋ยวเราปั่นก่อนปั่นก่อนก็ได้ปั่นก่อนเดี๋ยวค่อยยิว ปั่นก่อนเลยเดี๋ยวค่อยยิวเราทนได้ตอนนี้เราโดนไป1แผล แล้วก็เครื่องหนึ่งเลยอีก มา อีก ยังเหลือ5เครื่องนะมา ให้หมอรักษาเราก่อน ตอนนี้เราซื้อของได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันมาหาตู้ก่อน มา ขอพักซื้อของแป๊บนึง เอาเพิ่มความเร็ว1 EA มา ตอนนี้ระยาเพิ่มความเร็วแล้วเฮ้ย เฮ้ย เขาตามเราไหมตามเราไหม คอยตามเราตามเราดิ ไม่ตามด้วยไม่เป็นไรไปมีประตูวาร์ปอยู่นี่เป็นประตูวาร์ปของใครก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย ปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน ตอนนี้ขาดอีก4เครื่อง แล้วก็ตาย1คน ล็อบบี้มาแล้วล็อบบี้อยู่นี่ ส่งถุงอยู่นี่ส่งถุง ตามเรา ส่งถุงตามเรา ใช่บอกใช่บอก ส่งถุงไม่ตามส่งถุงไม่ตามเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อน มา ชึบ นี่ เอาเฮ้ย ยังไม่เสร็จเลย ชึบชึบไปเลยไปเลยฟันเราไป1 EA ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้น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  เมื่อกี้คืออะไรวะ มาประตูผีอะไร มา เนี่ยโอ้โหติดติดติดร่างแยกเราอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะทำลายต้นไม้ของล็อบบี้ก่อนถ้ามีต้นไม้แบบล็อบบี้จะแบบ โคตรโหด มา ทำลายให้เสร็จ ชึบชึบ ตรงมานี่มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้เดี๋ยวเราฮิวให้ มา เดี๋ยวฮิวให้มานี่ ไม่ฮิวเหรอเอามาฮิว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 ให้เสร็จก่อนมา ไม่มีแบบใครปั่นเลยอ่ะ เหลือ5เครื่องเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ยล็อบบี้อยู่นี่ เดี๋ยวเรา ฮิวเพื่อนให้เสร็จ ตายไป1คนตอนนี้ เครื่องก็เหลือ5เครื่องเหมือนเดิมไม่มีใครปั่น มา เมื่อกี้เราแบบอ่ะฮิวเราก่อน ดีมาก ฮิวเราเดี๋ยวเราแบบจะช่วยกันปั่น เสร็จยัง เสร็จยังเสร็จแล้วเสร็จโอเคนะเราเปิดประตูผีดีกว่า มีคนปั่นอยู่แถวนู้นชึบ ส่งไปเพื่อน รับไหม รับสุดยอดมา เอาเฮ้ย เอาละมาอยู่ตรงนี้บ้าหรือเปล่ามานี่อ่ะคิวก่อน โอ้โหคือลากเรามา ไปแล้ว เห็นแล้ว ปั่นต่อปั่นเลย ปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ เราต้องรีบปั่น ตอนนี้เราซื้อปั่นไว้แล้วเพื่อนปั่นไปมา แต่เราจะซื้อของตู้อยู่นี่ เครื่องเหลือ5เครื่อง ตอนนี้เรามีปั่นเรามีวิ่งไวแล้วก็ เดี๋ยวเราจะซื้อปั่นไวอีกอันหนึ่งมา ฮัลโหลฮัลโหลขอปั่นไวหน่อยฮัลโหล อ่ะปั่นไวอยู่นี่ซื้อ1 EA อยู่นี่ ล็อบบี้มาพอดีเลยล็อบบี้ล็อบบี้ ล็อบบี้เราอยู่นี่ล็อบบี้อ่ะล็อบบี้พี่อยู่นี่ตามพี่มาเลยมาสไลเดอร์ลงมา เครื่องนี้ก็ ประมาณ50อุ้ย อุ้ย ไปตามคนอื่น เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วมา เดี๋ยวจะช่วย นักมายากลก่อน ไป ตามเรา ล็อบบี้ตามเรา ล็อบบี้ไม่ตาม เดี๋ยวจะปั่น อีกเครื่องหนึ่งอยู่เอาตรงนี้โอเคตรงนี้ ตอนนี้เรามีปั่นไวนะทุกคนปั่นไวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะปั่นเครื่องนี้ ตอนนี้เครื่องเรือเครื่องการอีก2เครื่อง เครื่องนี้เราปั่นอยู่ มา คือเป็นอะไรที่ยาวนานมาก เครื่องกว่าจะเสร็จ ตอนนี้มีคนตายแค่1คนที่เหลือก็รอดแล้วก็มีคนเจ็บอีก2คน มาปั่นเครื่องนี้ก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ปั่นเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ขาดอีก1เครื่อง เร็ว เสร็จใกล้เสร็จแล้ว ชึบ ชึบโอเคขาดอีก1เครื่อง1เครื่องตรงนั้นตรงนั้นไปปั่นเลยไปปั่นเลย มีคนปั่นอยู่มีคนปั่นอยู่ไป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  ช่วยกันปั่นช่วยกันปั่น ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจุดเลย เสร็จยัง เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้ มา เสร็จแล้ว กด ชึบ โอ้โหช้ามาก มันมี perk เอา เฮ้ยสลับ skill แล้ว สลับ skill แล้ว เฮ้ยมันมานี่มันมานี่มันมานี่ ประตูผีไปกดที่ประตูมันมีตาแดงมานี่มานี่ มันเอามามันเอามาประตูผีโอลอดชึบ มันไล่ใครมันไล่ใคร ไล่เรานี่เอาไม่ใช่ มีคนมีแฉลงแล้วมีคนมีแฉลง แต่เราจะหนีเครื่องนี้ก่อน โดนหนึ่งโดนหนึ่ง เดี๋ยวเราซื้อปืนให้เพื่อนปืน เธอเราขอปืน ปืน ซื้อปืนให้เพื่อน ชึบได้ปืนแล้วหนึ่ง มีคนล้ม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 แล้วก็ยิง ทำไม่ได้เอา มีคน teleport มา ชึบชึบหนีก่อนหนีก่อน มี teleport มาประตูผีอะไรชึบเอา โอ้โหลุมกันแบบนี้ เจ๊อุ้มเราไปมา เดี๋ยวเราดิ้นดิ้นไม่เสร็จดิ้น ดิ้น อือหือ เมื่อกี้คือแบบโดนลุม มีใครมาช่วยเราไหม โอ้ลุมมะลุม เดี๋ยวเรารอเพื่อนมาช่วยก่อน ไอ้มีคนอยู่ตรงนั้นเห็นไหม มีคนอยู่ตรงนั้นหนึ่งคน ตอนนี้นักมายากล ออกมาแล้ว แจ็คก็ยังตาแดงอยู่แล้วก็ยังเฝ้าเราอยู่พร้อมสายหมอก เธอมาช่วยเราก่อน เพื่อนมาแล้วอยู่งั้นเพื่อนอยู่งั้น มาช่วย มาช่วยก่อน จะมาไหม เอาไม่มาช่วยด้วย มาช่วยเราก่อน อาใกล้ตายแล้ว หมอใกล้ตายแล้ว มานี่ มาช่วยเรา โอ้โห มันตายแน่เรา ตาย ตายแล้ว ตาย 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 มีคนมา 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 ช่วย ช่วย โอ้โห แต่มันไม่เอา มันไม่เอา มันกลับมาเอาเราแล้ว มา เอาไปเลย ตายแล้ว โอเค เฮ้ย เรานั่งได้อีกเฟสหนึ่งทุกคน มา ประตูนู้นก็ยังไม่เปิด มันรอ มันรอ มีคนมา ใครก็ไม่รู้ มาไกลๆ ใครมา ใกล้ตายแล้ว เอา เราตาย นั่นไง ตายแล้ว ขึ้นสวรรค์ ตาย มา แพ้ คะแนนเรา 17,000 นะ มา โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับโฟกัสด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย